กูกับบ้านะผมมึง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคน
สวัสดีค่ะ
มาพบกับช่อง TamUbon คนสีเกตครับมื้อนี้ก็ได้กลับมาศรีสะเกษพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะก็ได้มาหาหมู่แล้วก็อันนี้หน้าครับ เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปอัน ไอ้หน้าหมู่อีกคนหนึงเนาะไปเมืองอันเพิ่นเลี้ยงงัววิถีชีวิตเพิ่นครับก็ขึ้นฮอดขึ้นหยังกันนำละเพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยได้มาจังซี่นะครับมื้อนี้แค่แน่ได้มาโอกาสได้มีโอกาส
เศรษฐกิจพอเพียง
มาเลี้ยงงัวให้พ่อให้แม่ก็เลยได้โอกาสมาเยี่ยมมายามหมู่ครับไปะเฮาสิไปซาเล้งครับนี่สามคนนี่แหละครับ ไปกันครับผม
ข้านั่นล่ะต้นแมงข้าว
นี่ก็จะเป็น
เออ มันสะ
ทางเขาหน้าของหมูครับเพิ่นอยู่ในสวนอยู่ตรงไฮ่ตรงนาครับ เป็นบรรยากาศแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงนำสีภาพพ่อแม่พี่น้อง ไปชมบรรยากาศอยู่อั่นทุ่งไฮ่ทุ่งนาเพิ่นพุ่นล่ะครับ นี่ก็จะเป็นป่ายางระหว่างทางนี่
มันเห็น
พุ่นล่ะครับของเฮาก็เป็นหมู่กันครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นรุ่นพี่อยู่ปีหนึงก็ซ้ำๆหมู่กันไป
พี่น้องลูกเป็นลูกอาเป็นภาษา
คนข้างล่างก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่ผมครับเพิ่นเป็นน้า
นี่หมาจะต้นไม้
เออเออมันสิอีกสิบปีข้างหน้าเฮ็ดให้มันเป็นกอต้องค้ำต้นไม้ฝากเงินไว้
ไว้ละไปหาเห็ดปลาเห็ด
ก็อยู่ยังไงเขาเขาละ
มันต้องเพาะเบื่อมันจังสิได้โตแม่
ต้องเอาของจากห้องแลบพวกนี้เขาใต้โต๊ะ
บ่ ว่าว่าพาดกไป
ถึงแล้วครับก็ได้มาถึงแล้วครับ
เหยียบตั้งสิ่งหลายเด้อ
ครับ ตอนนี้ก็กำลังได้มาฮอดอันสวนแล้วครับกะสิพาไปเมืองพ่อของหมูเพิ่นพายางส้มสวนครับตอนนี้หมูเพิ่นเอาหญ้าให้งัวอยู่ว่าซั่น
ห้าประเทศเขาต้องการหมาก นี่ตอนนี้นี่ไทยตันเข้ามา
อันนี้ปลูกหมากหยังครับพ่อ
มาธรรมชาติเลยมา
อันอันนี้คือเจ้าของสวนค่ะนี่
แม่งคือเจ้าของสวน
อืมคือเจ้าของสวน
พ่อหมูนี่แหละครับ
อืม
เห็นลุง
มันออกงามผูกค้อยไว้ เอามาผูกเลย
มันมันบ่แม่นเป็นลำต้นค่ะ
เออหมอมันมันมันนี่มันต้นอยู่แต่ว่า
มันมีแกนบ่
โอ้ยสามสิบปีมันต้องมีนะไปเจาะเบิ่งสูง
มันต้องเจาะเบิ่งอันนี้สามสิบปี
ผูกค้อยนะเอามาผูกมาผูกมันนี้ผูกค้อยนี่
อันนี้ต้นหยังครับ
ค้อยมันต้น ต้นพยุง
ต้นพะยุงพะยุงเฮา
เออ
ปลูกธรรมชาติเนาะ
นั่นละ ปลูกเลาะทางนั้นมันรวมแล้วทั้งมันมันสองพันต้น
อืม
นี่ละเห็นบอดาบไปใช่มาโอ้ผมปลูกที่สาธารณะ แต่ลุงรัฐนี่ปลูกสละที่เจ้าของ
ปลูก
อืมเรา
นี่แหละความ
ปลูกในที่เจ้าของเนาะดีดีกว่าอั่น
เออ ใครได้ไปใช่มาว่ายอมแพ้ลุงรัฐพุ่นนะยอมแพ้ยังไง จิตใจเขารักต้นไม้จริง
ครับ
แม่นยอมเสีย
อ่า มีไผหู้บ้านน้องจิกกับว่าที่พี่ไอ้โง่โง่ซัว
แม่นอยู่
พี่บ้า
เราปลูกธรรมชาตินี่ล่ะเขาว่าบ้าบ้าจั่งซี้ล่ะเราปลูกมาเราได้ขายบัดตานี้
นี่ละพี่บ้าได้เงิน นี่ปีมาก็ได้ ปีแรกได้สองตัน
แม่นบ่ครับ
ได้แสนหนึ่ง
มัน
อันนั้นบอกเอาไม่โค้ไม่จก
เนาะ
อ่านี่ละได้สองตันปีแรกมา
เป็นเป็นหมากไอ้หมากแห้งเนาะพ่อเนาะ
เออมาแหงมาอ้อนขายก็ได้แต่บอกขาย
จักจักจักพันต้น
นี่จะเป็นป่าหมากของพ่อเพิ่นครับโอ้แบบ
สองพันตัวนี้ตัวใหญ่สองพัน
เพิ่นสิอยู่แบบวิถีชีวิตบ้านๆ
สองพัน
แบบ
ปลูกเศรษฐกิจพอเพียง
สองพันสองพันต้น
โอ้ยมันเลยเพียงให้ได้เลยเพียงตู
อืม
แม่นต้องเฮ็ดให้มันเลยเพียงเนาะพ่อ
อ่า
เฮ็ดให้มันกินได้ขายได้จั่งซี้
คือรัชกาลที่เก้าพระเจ้าแผ่นดินบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียง บางคนคิดบอก
อืม
เขาชี้แนะแล้ว
นี่ละของแท้
เขาว่าที่ให้ลงทุนไปเลย
แม่นครับ
เขาก็บอกว่า
อันนี้ถ้าขายหน่วยสดโลจักบาทต่อพี่ไอ้
ตอนนี้ก็ให้ให้กิโลให้สี่สิบ
ตอนนี้โอ้สี่สิบ
เออ
ไอ้
คำนวณเบิ่งแซงหนึ่งนี่ได้จักกิโลนี่นี่
มาออนอ่ะ หอยลายสี่โล
สีโลก
สี่โลคูณสิคูณคูณคูณสี่สิบ
ขึ้นสี่สิบ สี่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 สิบหก
เออ
ใช้หนึ่งในร้อยหกสิบ
ร้อยร้อยหกสิบ
แม่น
อ่า
จักต้นบัดตานี้หลาย
คูณไปสองพันต้น
สองพันห้าร้อยต้น
สองพันห้าร้อยต้น
รุ่นแรกรุ่นเออ
2,500 ต้น
โอ้ย
มันในปลูกก้อนนี่นำก้นอีกห้าร้อยเป็นสามพัน
อืม
ครับ
นี่สลงอีกพันต้นเห็นบอกจุกอ้อมหน้าแล้ว
ทุกอีกแล้ว โอ
อ่า
เนาะปลูกใหม่ๆเขาก็ว่าเราบ้า
้
นี่ล่ะ
นี่ล่ะบ้าบ้าก็อย่า
พี่ไอ้บอกเด้อชี้แนะเลยว่าคันผิดสิมอบแผ่นดินไหนเลย
ได้ผลผลิตมา
อืม
คือห้าประเทศนี่ต้องการให้
หมาก
ห้าประเทศก็ไม่ได้ขายไทยไหน
แม่น
นี่ซื้อมาสามสิบกว่าปีได้เงิน
เขามามาว่าทุกปีบอกอย่าง
มีพันตันเขาเอาพันตัน
เออ
เขารับบ้านเนาะครับ
บอนี่นะพวกเกษตรก็ไม่ได้เห็นเรื่องนี้
อันอันบัดนี้ไม่ไม่ไม่ป้าดิ
ไม่ป้าครับ ไปซื้อมาจากผู้สิง
ไป ไปไปไปเบิ่งไม้ป้าฉันมา
เอามา
นำคนไปเบิ่งไม้ป้าด้วยบัดนี้
อะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตของ
โอ้ย
เออ
พ่อเพิ่นครับเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆเขาก็ว่าเพิ่นบ้า
นี่ละที่บ้าผ้าเฮ็ด
นี่ล่ะบ้าบ้าของเราก็ได้ดีเนี่ยเท่าทุกมื้อนี้ครับ
ก็ป้าอยู่บ้านงามแล้ว ต้นไม้ เออ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ
ก็อยาก
อยู่
มอง
ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นทุ่งนาล่ะแถวนี้
ได้เงินส่งลูกเฮียนได้เงินย้อนนั้นนั้นมาก
แม่นครับ
วังทัดสินได้ตันละแปดหมื่นซื้อทั้งละสิบบาทเอา
ครับ
ได้สิบสี่ตันได้เท่าไหร่เงินสักสองล้าน
ซื้อซื้อเขาแม่นบ่
เออ ลงทุนมัดแปดหมื่นตรงนั้น มันได้สิบสี่ตัน ตันละแปดหมื่น
อันนี้ อันนี้กำลังเพาะแม่นบ่ต้นกา
ฮะ
ต้นกาที่อ้ายกำลังเพาะแม่นบ่
นะใส่นี่นะ
กาหมากนี่
โอ้ยปลูกนี่ได้สี่เดือน
ปลูกได้นี่ อันนี้ปลูกใหม่แม่นบ่ครับนี่
นี่ นี่นะสี่เดือนดูที่ล่ะ
เออ
อืม
มักห่ม
มันมักหอมมักชื่น
พืชนี่ ถ้าผูกแป้นแล้วเติร์ในเหลืองไอ้แม่เลย
อืมแม่น
ผิดเกษตรก็ไม่ได้เฮียนเรื่องนี้หรอก
มันมันมักที่ชื่นแท้นี่
อ่าเบิ้งที่ไรนี่เบิ้งที่ละสี่เดือนเพียงเอิกแล้ว
โอ้งามเนาะ
อันนี้สี่เดือนเนาะ
อ่านี่เรื่องจริงเนี่ย
อันต ตัวใหญ่ครับปลูกจักเดือนแล้วพ่อ
ตัวนี้สี่ปีเข้าหานี่
ได้ผลผลิตก็
ห้าปี โอ้โหได้ขายแต่โดนเลยนะจักปีได้ขายครับ แบบได้ได้เก็บผลผลิตสาม
ก็สามปีครึ่ง สามปีกว่า
สามปีกว่า
อ่า
อ๋อ
นี่บักเอามาเด็กประเทศลาว
เนาะมาเบิ่งต้นหมากนี่แล้วเอาต้นหมากขายนั่น
นะ ยายเบิ้ง หายว่า
เดี๋ยวจะไปเมืองกามาครับตอนนี้ พอเป็นเฮ็ด
เอาเรื่องจริงเลยว่าต้องไปโฆษณาอย่างดอก
กาหมากไว้นำ ก็
ใครอยากได้มาซื้อเอาแม่นบ่
ใครอยากได้ก็ติดต่อได้ครับนี่
มาละอันนี้
สวยงามมากครับ
นี่ดูดินี่สองพันต้นอยู่นี่
แล้วเนี่ยยายสิปลูกอีกขั้นต้น
เออน้องน้ำขายขายเอาทุนแม่ที่หรอเออ
อืมเดี๋ยวได้เงิน
นี่ละเนี่ยมันเนี่ยมันนี่ละ
นี่มีแต่กาหมาก
เงินก่อนสิค่ะ
เออทางคนจะกองเอาสิบบาทไปเลยเอา
เออเดี๋ยวข่อยมีเงินก่อนข่อยสิเอาเด้อ
แต่คนอื่นสิบห้าไหนเออ
ต้นจักบาทพ่อ
สิบบาท
เออถ้าข่อยมาซื้อให้สิบบาทนั่น
เออเออ
อันนี้ กล้ามากับต้นสิบห้าบาทครับพ่อเป็นขาย
นี่ละดักอยู่คนเดียว
ว่าเจ้าที่บ้าที่บ้าก็บ้าวะ
ที่บ้า นี่ไงนะเจ็ด้
โอ
เอามาเต็มเทศเล่า
โอ้ยดกแห้งครับอืม
สิบแซงโอ้
อ๋อ
อันสิบแซงนี่แซงละสักกิโลบาทนี่
โอ้
มันบอกว่าถึงเนาะพ่อเนาะ
อันนี้ อันนี้มาต่ำกว่ากว่าร้อยโลเลยมั้งนี่
เอ้าอะไรลูกเนี่ยมันแม่นเลยเนี่ย
ร้อยโลคูณสี่สิบ
เออ
สี่พัน
สี่พัน
อะต้นนี้ต้นเดียวสี่พันเนาะ
นี่ เอา
ทุกปี
ถ่ายเลยเทปไปเลยไม่ต้องอยากอาย
โพน เออไม่ต้องไม่ต้องอันนี้
โอ้หลายแห้งครับนี่
เออเรื่องจริงเลยอ่ะ
อ่า
อ่านี่ละ
วันนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแต่ แต่ต้นหมากแล้วได้เพิ่นก็มีงัวอีกพุ่น
งวดสี่สิบแต่ว่าให้เขาไปเลี้ยงอยู่
แม่นเดี๋ยวพาไปเมืองงัวคนเถื่อนเนาะพ่อเนาะ
เออเอามันนี่ก็มึงต้นไม้ต้อง
เออวันนี้
มีแต่
สายของมัน
ดกๆครับนี่
เออนี่
อืมอ่ะ
คือตอนนี้เฮาปลูกเฮาบ่ต้องย่านตลาด
มันต้น
บ่ต้องย่าน
บอ
ตลาดรับบ่อั้นเนาะ
ตลาดอ่ะบ่มีตันแม่นบ่พ่อบ่มีตันเนาะบ่มีตัน
ตลาด ไม่มีตัน
เออ
คือว่าต่างประเทศมีอยู่ห้าประเทศ
เบิ่งพี่ว่าขุดขุดขี้ดินถิ่ม
จีน จีนเกาหลี
เออ
ก็มาเลเซีย ไต้หวัน
อืม
พม่า อินเดีย
บัดนี้
ครับ
หก
ถ้าถ้าสิเฮ็ดน้ำนี่สิขายน้ำได้บ่นี่
จะซื้อเอง จะรับซื้อเองไม่อั้น
แม่นบ่
เออ
โอเค
คุณพ่อเรารองรับเลยคันผู้ใดอยากปลูกอยากเฮ็ดเนาะ
รองรับ เออ
มันต้องเฮ็ดระบบน้ำก่อนของพวกนี้อืม
ตลาดไม่ต้องห่วง ถ้ามันผิดพลาดสิมอบแผ่นดินไหนเลยที่ปลูกนี่
อืม โอ้
นี่ประกันสิเลย เพราะว่ามันซื้อมาสามสิบปีแล้วเออ
โอ้ประกันราคาให้เลย
ครับ
นี่พอ
เมื่อไรเขาคุยยังไง
แม่นบัดนี้ไปเฮาไปเบิ่งอีกเขตเราบ่ได้มีต่อมันไปยากนำระบบน้ำนี่ล่ะบ่ทัน
เรื่องจริงเลยอ่ะ
นี่ก็เป็น
ระบบน้ำ
ไอพ่นแมคโครเนาะ
บรรยากาศอยู่ในเถียงครับ นี่ก็เป็นอ้าย อันนี้ก็โมครับสวัสดีครับ ชาติชาย
กินพอเพียง อันนี้ไปเบิ่งงัวไปงัวอยู่ทั้งที่
พอเพียงยังมันเลยเที่ยงนะมันเลยเที่ยง
ถ้าร้านระเบิด
คุณเอาออกไปที่
ไปหลังจากเฮาไปเมืองอันหมากแล้วเนาะครับเฮาก็สิมาเมืองงัวเพอเพิ่น
เบิ่งแน่นี่
เป็นเฮ็ดฟาร์มงัวนำครับ นี่อยู่ตรงไร่ตรงนานี่แหละครับ
นี่ล่ะ
ประมาณแต่โตก่อนนี่
ตัวนี้อยู่นี่ยี่สิบเอ็ดตัวก็อยู่ผู้สิงห์เนี่ยอายุผู้ขันตัวงอมันสี่สิบสี่ตัว
มีแต่งัวงัวเนื้อเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับงูเนื้อ
นี่แหละครับโอ้
นี่พอพันธุ์เพิ่นก็
อยู่ สะดวกสบาย
คือมา
มี
กะ
มีฮอตมุงให้ปะอันเรียกแบบกลางมุงได้นี่บ่ได้ให้ยุงกั่ดได้นี่
แม นเฮา
แมงวันก็บ่ให้ไตไรไม่ให้ไต
เฮาก็วิถีชีวิตแบบ
ลุงยุงไม่ให้ไตไรไม่ให้ตอม
นี่ล่ะจับ
เกษตรอยู่แต่ว่าเฮาเป็นเกษตร เกษตรทำเงินเนาะ
เอาเลยนี่ล่ะขายวังชุดวังเดือนก่อนสิบเก้าโตวโตได้เงินหกแสนหก
แม่น
อืม
อืม
ไปซื้อที่อยู่คันสี่ไร่ นี่จะเอาหมากไปลงสองพันต้น
โอ้
มีแต่งัวงามๆเลยนี่
โอ้คักเนาะ
จ๊ะเอ๋
คนแล้วอะดมดมดม
จ๊ะเอ๋
ก็บ่ตื่นคนเนาะ
นี่ นี่ตัวพระเอกอืมนี่ล่ะ
นี่เราข่อยจังอยากมาเบิ่งข่อยอยากเห็น
นี่ล่ะไม่ต้องไป
ไป ไปคุยกับชาติลาชาติเบิ่งเออ
ไม่ต้องไปเฮียนอิหยังหรอก จบแค่ป .4 พอ
เพียงแต่ว่าข่อยบ่มีทุน
แต่ความมั่นใจเจ้าของตัวเองทำอะไรไม่ใช่ว่าทำลอยๆไม่ใช่
อืม
อย่าไปทำเลยเสียเวลา
แม่นครับ
อ่า
เฮ็ดอีหลี
คือว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดแบบใจเฮาไผว่าจะไหนก็สร้างไม่สน
เขาบ่ได้ให้เฮากินตัวเฮาก็เออเฮาก็เออแม่นเฮ็ด
บ่ทีนี้ สุดท้ายมาเอ้าคันมวยก็บ่ว่าเขาเหรอคือในบ้านเขาเอาหกหล่อหกหยัง
อันนี้โต๊ะหนึงนี่ค่ะกะว่าจักหมื่นโต๊ะละสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่
ตัวนี้ตัวละสามหมื่น อ่าตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้สามหมื่นกว่าสามหมื่นห้านี่
สามหมื่นห้า
เออ
โอ้
อาตีก่อนสามหมื่นซื่อๆบ่ต้องหางมัน
เออเอาเอา
งัวก็มีแดงงามๆครับ
อ่า
แต่ว่าเฮาก็ต้องอดทนนำๆพอเนาะ
หก แสนสอง
เออ
หนึ่งตื่นมาเกี่ยวหญ้า
บอกยากปลูก
หาหญ้าหาหยังให้กินนั่นล่ะ
คุณมีหมองเลี้ยงพร้อม
เห็นบ่
แต่ว่าเฮาต้องวางแผนไว้
ไหม
สละวางแผน
หญ้าป่าหญ้าก็
บ่ได้ตีหลายได้ตีแค่สามหมื่น
รถเด็ดมา เออ
อันนี้แสนสองละพร้อมนี่ตัวนี้บ่เกี่ยวตัวนี้พอพัน
แม่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้าเพิ่นครับ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เพิ่นวางแผนไว้อย่างดี เศรษฐกิจพอเพียง แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ให้พอเพียงครับเพิ่นเฮ็ดมากกว่าพอเพียงอีกก็เฮ็ดให้มันต่อยอดไปอีกล่ะพ่อแม่พี่น้องใครกว่าให้ที่ดินมันเสียเปล่าเนาะปลูกใหม่ๆเขาก็ว่าเพิ่นบ้า มาเฮ็ดหยังนาโอ้มาเฮ็ดหยังขุดนาเรียนเนาะเขาก็ว่าเนาะพ่อเนาะ
ทิมหน้าทิม
แม่นทีมหน้านี่ก็วางแผนเฮาเลี้ยงงัวหลายเฮาก็ต้องมีพื้นที่ไว้ปลูกหญ้า
พื้นพื้นที่ทั้งเบิดจักไรนี่พี่ใหญ่
นี่ก็จะเป็นหญ้าครับ เพิ่นก็ต้องวางแผนไว้แบบซี้เฮาก็เลี้ยงแบบให้มันสบายแหน่จักหน่อยเพราะว่าเฮาเฮ็ดหลาย
นี่ตะนี่ยัง
นี่นี่ นี่ตะเคียนทองนี่ไม้แดง
เออ เออ
ไม้แดง
รอบๆเฮาก็
นี่เอาต้นไม้เสเดเลย
อันนี้คือ
ปลูกไอ้ปลูกต้นไม้ไว้เป็นสวนเนาะพ่อเฮ็ดแบบ
อ่า
อันนี้ตะเคียน
อ้อม
กั้นอ้อมสวนไว้อ้อมสวนเฮานี่
ทอง มีหอดบัดแดงบนตัวนี้
ไม้แดงไม้เม็ดมันละ
แม่น จั่งซี้ล่ะธรรมชาติ
ไม้เศรษฐกิจ
มันจั่งม่วน
ไปหอดพุ่นเนาะอืม
เออไปอ้อมบรุษไทยบรุษ
เออ อันนี้ก็มะขามง
เออ
โอ้แบบว่าบ่ได้ปลูกบ่บ่ได้ปลูกแบบต้นไม้แบบเชิงเดียวปลูกแบบผสมผสาน
บายดินว่างเลย บ่ อ๋อวันนี้จะถาม
แม่น
อันนี้ก็มะค่าโมงนี่ก็มะค่ามะค่าโมงแล้วก็ไอ้นี่พะยุง
เรื่องอันนั้นอีกอยู่ พยุง
เออพะยุง
พยุงพยุง
นี่ก็พะยุงพะยุง
อ่า
แบบบ่ได้ปลูกแบบเชิงเดียวเนาะ
อ๋อต้องสลับกัน
ปลูกแบบผสมผสานนี่ก็กำลังกำลังสิเริ่มต้นเฮ็ดคือกันกับเจ้านี่ล่ะ
อ่าเพราะว่าไฟต้องการ คันไฟต้องการต้นไหนก็เอาเลยเลือกเอาชี้เอา
อืม แต่ว่าส่วนมากตอนนี้คือหลักๆ คือเป็นพะยุงกับ กับ
ต้นตะเคียนทองครับ
กับต้นดูตอนนี้
อืม
แต่กำลังสิเริ่ม
นี่อ้อมไปพุ่น
เลี้ยงมดแดงไว้พร้อมได้นี่
หมดได้มาอยู่พวกเขาฉีดยาแล้วหน้าไก่เคียงวันนี้เล่นมาหุ้มอยู่นี่หมดอ่า
แม่นอยู่ครับ มีทุกอย่างเนาะเอาเป็น
อ่า วันนี้ไก่จะได้นี่ครับที่
เศรษฐกิจ พืชพืชแบบขาย
มาห้อยไว้ห้อยไว้ให้เป็นอาหาร ไก่ได้
อืม ครับ
เขาว่าคือกะคือสละห้อยไก่ราคาทำนี่ภาษาหยังมันได้กิโลเท่าไหร่ละสองร้อย
แม่นอยู่ครับ
อ่าเอาแปดสิบกับสองร้อยเอาตัวไหนเลือกเอา นี่ล่ะบ่ <laughs> อุ้ยมวนไหน มีความสุขให้
ม่วนม่วนอยู่พอมีความสุขนี่แหละ
ในในชีวิตนี้มีความสุข
แบบอยู่ หนึ่งแหละมันบ่ได้อยู่ในเมือง
บ่
เออ อยู่แบบธรรมชาตินี่วิถีชีวิตตรงไหนตรงนั้นอยากกินหยังเรา
อยากกินหยัง ไก่ก็มี ไก่ปลาก็มี
ปลาเราก็เลี้ยงไว้เออเลี้ยงไว้หากินไป
เออ
ไก่ก็
ไก่ปลาก็มี
แม่นครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นได้ป่าหญ้าครับ นี่ล่ะป่าหญ้าเพิ่นปลูกไว้
พูดพูดพูดทีมงาน
นี่ทีมงานนั่นเพิ่นเกี่ยวหญ้าหมวกมือแหน่ <laughs> จะเป็นวิถีชีวิตแบบจังได้ล่ะเฮาเฮาเฮาเลี้ยงหลาย แต่ว่าเฮาก็ต้องวางแผนเนาะแม่นนี่แหละครับเจ้าของให้เพิ่น
กินน้ำเขียวเด้อมันนี่
กินน้ำเขียว
มันขึ้นหากแตกห้อง
นี่ก็แม่นหมู่คือกันล่ะครับ แต่ว่าหมู่เพิ่นก็เป็นรุ่นพี่
ถือคลองเท้ามาขึ้นโอ้เดี๋ยวโอ้กิน
ไปปีหนึ่ง นี่บางเทื่อก็ปล่อยแบบธรรมชาติแน่
จาดแน่ครั้งแน่
แม่นครับ
พูดรถติดลมเป็นบ่ ผู้เหยียบ
ดีบ่เอาอันรถบักปอมาเนาะ
ไปพูดบนปลูกหญ้าปลูกปลูกเขาอันนี้นี่ต้นบกหัวคาเนี่ย
เออ เขาก็สิหูอยู่ไหม <laughs> โอ้ผมควรกากระบอกเว้ย <laughs> เอาคนหมู่กับหมู่เนาะ
ว่าต้นบกข้อเห็นบ่ นี่ปลูกหญ้านี่เลยนี่ยันงัวมันอันนี้ต้นไฟฟ้าไว้มัน
อืม อันที่ท่งขาวๆนี่แม่นเฮาเฮาใส่ไฟฟ้าไว้เนาะ
แมน
เอาไว้กันงัวเพราะว่าเฮา
จับเบิ้ง
เฮาเฮาปล่อยงัวแบบธรรมชาติเนาะ
แมน
ปล่อยอยู่ตรงไหนตรงนั้นอีหยังว่าศรีสะเกษคือบ่มีน้ำวะอุบลน้ำฝนตกซุมื้อได้นี่
นี่เพิ่นเอาไปค้างไปพุ่นละน้ำ
โอ้โอ้มีระบบขังไว้พุ่นเลยโอ้วางแผนไว้ดีครับ
แม่น จับเบิ้งช็อตบ่เนี่ย
มันหลอกกันจังได๋ตัวไหม
ทดสอบพูดว่าพูนเขาอยู่หุ่นตัวนี้ปลาหยาตัดไว้
ปลาหญ้าหรือปลาเขาได้อนี่
หญ้าปลูกหญ้าได้เนี่ย
ปลูกหญ้าบ่นี่
แมน
หญ้าเด้อครับนี่
ปลูกหญ้าไว้ตัดเอาให้มันนะบ่ปล่อยกิน
อ๋อ
ตัวนี้ปล่อยไว้กิน
จะเป็นประมาณนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
อืม
นี่ละอยู่ตรงไฮตรงหน้าของเขาอยู่ชีวิตแบบบ้านๆแต่ว่าเขาก็เฮ็ด
ตัวนี้ปล่อยกิน
เป็นอาชีพของเขาไปเลยไป
ปลูกแต่พวกก็ปลูกหญ้ากันนั่น
ข้างหน้าเขียวๆก็มีแต่หญ้าเขาน้อยนึงครับ
หญ้าอยู่ เขาอยู่สามไร่
สามไร่เนาะที่เหลือก็มีแต่พื้นที่โล่งแล้วก็ปล่อยให้งัวเพิ่น
ประมาณ อืม
ได้กินหญ้าตามธรรมชาติครับ
อืม
ให้อุดมสมบูรณ์เฮากับเฮ็ดเกษตรอยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดเกษตรแบบมีรายได้เนาะ
แม่
แม่นเฮาสิเฮ็ดเฮ็ดกินซื่อๆก็บ่ได้เฮาต้องมีรายได้ไปนำเพราะว่าเฮาเป็นเฮ็ดเป็นอาชีพไปเลย
เวลามันมัน
หลังจากเฮาไปเมือง
ซุ่ม
ต้นไม้
ไปเบิ่งหมองนอนอยู่นำบ่
แล้วก็
ผู้ผู้นอน
ไปเมืองอันป้าหญ้าแล้วก็งัวแล้วแล้วครับ อันนี้หมู่เพิ่นก็สิพามาเมืองอัน
นี่ของไก่
อันไหนนะสาดทราย
ฮะ
อัน
ไอ้เล่าหยังครับ
ฮะ
อันนี้คือ
ขอไก่ตัวนี้
ขอไก่อ๋อนี่
ไประวังให้เด้อต้องแบบศิลศิลปะนี่นะ
เออเขาว่าแบบศิลปะเนาะเข้ากับย่างเนี่ยสิสะดุด
ตอนนี้เรากำลังสิไปไสครับ
เดี๋ยวจะจะสะดุดอาเกียนอาอาเจียนต้นไม้
ของหมู
ไปเมืองขอกหมู
โอ
หมูน้ำ
้
ขอกหมูกะเพิ่
ไก่
สรุปว่าใน
น
ห่าน
ในในพื้นที่นี้ไม่แต่
เลี้ยงหลายอย่างครับ มีหมู มีไก่ มีงัว
โอฮาน
มีพืชกับมีปลาหมากต้นไม้โอ้
ครบวงจรครบวงจร
เสียง แมนครบวงจร
หุ่นห่าน
อันนี้เสียงกับห่านครับนี่
ห่านปล่อยมันลอยน้ำเด่น
อันนี้มะค่าโมงใช่ไหม
โอ้ธรรมชาติดีๆครับห่านก๊อกก๊อกนะ
ปล่อยมันลอยน้ำเด่นกินบักหอยเชอรี่
อืม
ที่หมูปลาด้วย
แล้วจะโตหนู
โลมันออกไปสองชุดแล้ว
อืมโอ้นี่จะเป็นขอบหมูอัน
ปลาแท้เพิ่นว่า
อืมป้าแท้บ่
แท้แล้ว
หมูป่าวะครับนี่
อืมเนื้อแดงจะครึ่งพุ่นละ
ปลาแท้เด้อนี่โอ
หนังห้นังนี่กรอบเลยแม่นบ่
คือใหญ่แท้
นี่แหละแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มัน
อืม
อืมแท้แท้
อืม
แต่ว่ามันเลี้ยงไปหน่อยมันเลยคุ้น
อืม
แต่โดดออกหลายเทื่อแล้ว
แล้วว่ามันสิมีดีเสือ
มีเขี้ยววะเออมีเขี้ยวเว้ย
นี่นี่ มันโดดออกหลายเทื่อแล้ว
เดี๋ยวเมืองแนนี่เป็นหมูป่าแท้ครับ
โอ้กำลังสิออกเขี้ยวเนาะแม่นบ่
มันก็มาเลี้ยงไว้ หมอเขี้ยวมีอยู่
แม่นบ่
นี่ละมันกำลัง
อืม
เกี่ยว
เออเขี้ยวเขากำลังออก
อุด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 
อันนี้คือของแท้ได้มีเขี้ยวนี่
แท้เลย
แท้แต่ว่าเฮาอยู่เฮาเลี้ยงเนาะเฮาบ่ได้ไปหามา
เออเลี้ยง มันเลี้ยงแต่น้อยบัดนี้มันเลยคุ้น
เออ
แม่น
แต่ว่าแรกๆอะช่วงมันขึ้นนี่ก็โดดออกหลายเทื่อแล้ว
อืม
อืม
เสียเทื่อละหาขวดหกขวดเขาจะมาให้
อันนี้ก็ระวังให้ดีแล้วคือเบาให้สูงกว่านี้แน่นี่
แม่ จักมันคุ้นแน่เลยก็เลย มันอยู่ๆนะพอไปนหยัง
เออ
อะก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
พูดบางปากหน้าบางปากหน้า
โอ้ฟังหน้ากัน
โอ้มีปลาบักนาวอีก เอาต่อ
พูด
ต่อจากเมืองสัตว์เท่ากับเมืองพืช
นี่มันกระหลอกมันหลายโพดมันกินหมาก
ไอ้พืชเป็นผักสวนครัว แต่ว่าบางอย่างเฮาก็มีซื้อแน่เนาะพวกหอมพวกหยังเฮาปลูกบ่ได้เฮาเฮาก็
พริกนี่บ่ได้ปลูกแม่นบ่นี่
เฮาก็ซื้อ
ที่ไปปลูกรอมเกิดอีกมัน
ซื้อก็มี
โอ้แสดงว่ามีกะนกกาขาบมาให้ได้นี่
เออ
โอ
นี่ก็เป็นต้นบัก
้
เป็นลูกพริก
นาวครับโอ้นี่ล่ะสิได้เก็บบักนาวละเมื่อเฮามื้อนี้
ไปเก็บ
นี่หน้า
จะได้มีของฝากได้มื้อนี้
โลนพุ่นลูกพริกพริกเกิดเองมันเหรอ
อืมนี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ล่ะ
โอ้ลูกพริกเห็นบ่มันเกิดเองมัน
ตามธรรมชาติไป
นกมันมาขี่ใส่มันเกิด
โอ้ยเนี่ยเมืองบักนาวหน่วยบักนาว
เออหน่วยไงสมทุกหน่วยมาสิ
สมทุกหน่วย <laughs> นี่ครับ
แต่ว่าคนเขาก็เบิ่นมะนาวตัวเนาะ
เออสมทุกหน่วยรับรับประกันได้
แมนบ่บักนาวบ่สมนี่บ่แปลกได้อันสม
พูดไปเบิ่งบางผ่อนคลายมาเบิ่งบางผ่อนคลาย
เมืองหมองผ่อนคลายของเพิ่นอะต่อ
พูด
นี่จะเป็นคลิปยาวๆแนะครับจักหน่อย
ผมไม่รู้ผมนอนนะ
เออ
แค่แน่ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่น
นี่เด้มีแต่บักพริกเห็นบ่มันเกิดเองมัน
โอ้ยอันซ่อนแต่หมางนี่ล่ะ
มา
โอ้พี่อายเราเป็นพี่บ่าอีดี
หมากเจ้ากับปู่กับเพิ่น
เราเว้าอยู่เราว่ามึงบ่เฮ็ดนะมึงเฮ็ดมึงเฮ็ด
นี่กินข้าวอิ่มแล้วก็มานอนพี่
อ๋อผมไม่รู้ผมนอนนาค่ะ
เออ
ฉันไม่ได้ฝนตกมาฝนตก
อันซื้อ ซื้อเฟซเพิ่นครับ ผมไม่รู้ผมนอนหน้ามาซ่าน
นี่
ลมเงาดีเนาะ
เออผมบดมืออยู่นี่
อืม
การละลาดนี่ผมบดมือเลย
โอ้
โอ้ย มีแต่ป่าหมาก
บ่มียุงแม่นบ่นี่
จุดทูบไปไหนแล้ว
โอ้ยนี่ครับคักเลยมาตอนนี้ เอา
จุดทูบไรยุ่งเอา
นอนให้พ่อแม่พี่น้องบ้างดู
อ้าว
นี่แหละครับ หลังจากเฮา
เอ้ย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วเนาะเฮาก็มาพักพงพักผ่อนอยู่แบบนี้
นี่ จุดมันยุ่งกับนี่ถูกไรยุ่งอะไรยังกับจุดไว้นะ
อืม
ผมไม่รู้ผมนอนนา
นี่ละ
สบายครับนี่ล่ะคนเฮาไปอยู่ทางหงทางไกลก็
พูดเงี้ย มันหมบดมืออยู่นี่
อยากมาเห็นบรรยากาศแบบสี่ก็สิขึ้นฮอดได้บัดนี้ เพราะว่าอยู่ในเมืองในใน
นอนได้เบิดมือรับเบิดมือครับ
เมืองกรุง เมืองกรุงก็มันสิเป็นอีกแบบ feel หนึงครับ นี่จะเป็นวิถีชีวิตเพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นนั่นแหละคือเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์ล่ะครับ
ก็เฮ็ดปกติละ
นั่นคืองานของเพิ่นแต่ว่าเฮาก็ดีอย่างหนึงเฮาได้อยู่กับธรรมชาติไปจังซี่ครับทุกคนเป็นจังไดครับนี่แหละเป็นวิถีชีวิตของหมู่เพิ่นล่ะครับ
อืม
แบบอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะศาสตร์เนาะ
อืม ครับ
แบบเลี้ยงปลาเลี้ยงปูแล้วก็มีเฮ็ดต้นหมากเฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกบักนาวเลี้ยงงัวครับ
อืม
นี่ก็เป็นชีวิตแบบพ่อเพียงบ่พ่อเพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบเศรษฐกิจ
อืม
แบบขายได้นํครับเป็นอาชีพของเฮาไปนํแมนครับ
มีรายได้นำอืม
ครับพ่อแม่พี่น้องก็แบบนี้แล้วเนาะแบบวิถีชีวิตแบบคนอยู่บ้านนอกบ้านนอกเฮาหาไปนํ
แม่น
ขายไปนํนี่แหละครับ
นี่ละประมาณนี้ละ
แมนครับ ครับพ่อแม่พี่น้องคลิปดีก็สิได้ความลำลาพ่อแม่พี่น้องนะครับใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกตทำคลิปใหม่ๆในเด้อครับพ่อแม่พี่น้องลาละครับ
อืม
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ